อ๋อ มีตกนะ เหล้ากูน่ะ
เบาๆ ดู
โอ้ย บักนี่แม่ ฟักใหญ่แม่ อืด มึงดิ้นมึงขาด
เอ้า บอกว่าอยากได้บวกเตะคอแม่นบ่ ไอ้ยา
สวัสดีครับ
แก้คาว
เจอกับผมนะครับ ได้ขี้เหล้าเพชรกับแก้ม ผมว่าเหล้าขาว ของมันเข้ากัน แก้คาว มันเป็นอย่างนี้ หลับตาดิ มันแซ่บ ค้นหารสชาติของมัน
ลูกสแต็กเราลีลา <laughs> มันก็ถ่ายอยู่ตั้งโดน โอ้ กำลังฟักนะครับทุกคน สวัสดีครับ ทุกคนครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้อง สปป.ลาวด้วย มุมเดิมครับ มุมเดิมกับโก้วัน เจ้าซอฟักคนดู อย่าเพิ่ง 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 ฟัก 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 บ่หยอกอยู่ อยู่กับโก้เหมือนเดิมนะครับ โก้หวานเจี๊ยบ Channel เอาเสียงฟักเข้ามานะ โก้หวานเจี๊ยบ Channel นะครับผม มื้อนี้ก็กลับมาอีกเหมือนเดิมครับ กับทำกับข้าวแอนด์แกล้มนะครับ มื้อนี้ก็ตำจอกครับ ตำจอกนี่
มันสิลิ้นรู้อะไรเด้อ มีดสิย่ำเอาเด้อ
อ้าว เขาเจ้าคอมเมนต์มาดิ
บ่ บ่ ยกเลยมึง
ตำแจ่วครับ ตำแจ่ว นี่ มื้อนี้ผมก็ได้มาชิมเหล้า เอ้ย ชิมเบียร์เบิ่งก่อน เหล้าบ่กิน กินห่างๆ แต่ว่าทุกมื้อเริ่มถี่แล้วนี่ มาครับ ตำแจ่วครับ โอ้ โอ้ เซียนขนาด
เคียงหมุนได้ ไม่เห็นว่ะ เคียงหมุนได้
ฮะ
เคียงหมุนได้
กับมุมเดิมเฮานะครับผม ทุกคน สถานที่เดิมนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนมาไหนเลย
เนาะ อยากไปอ่างห้วยยางคือเก่าเนาะ
ไปบ่
ไปเด้ หานั่งแซ่บๆกินเหล้า
เนาะ
บรรยากาศ
ไปเซา แลง เซาเตาเขาเจ้าย่างหมูเนาะ
ตายแม่
นี่ครับมื้อนี้ครับลาบเนื้อนะครับผม มื้อนี้เราบ่ได้ใส่เลือดเนาะมันสิเฮ็ดลาบมีเลือดบ่นี่
บ่มีเลย
เอาเลือดเข้าบ่ล่ะ
เอาดอกมา มันสิกินได้บ่ล่ะ
กินได้
มัน
กับลาบเนื้อครับเราบ่มีเลือดนะครับผมมื้อนี้
นี่สันมาเดี๋ยวมา
เรา บ่ได้ทันเราบ่ได้ผู้สนับสนุนเราไม่ได้ออกมานะครับวันนี้สนับสนุนเนื้อ1 กิโลโดยตาสันนะครับวงอำมาตย์นะครับแล้วก็ สุราขาว
เครื่อง ในหมดแล้ว
อ๋อ
เครื่องในหมดแล้ว
เครื่องในกับบุ <laughs> แต่ว่า ได้กินแต่เนื้อนะครับเครื่องในไม่มีนะครับผม <laughs> เพราะว่าเราซอยจุ้หมดแล้วนะครับหลังจากที่คุณได้ดูคลิปนี้แล้วคุณจะได้กินแค่ครึ่งหนึ่ง
คุณจะได้กินแต่เนื้อ
กินได้กินแต่เนื้อ โอ้เจ้าซอยอะไรคนอย่างเจ้าได้กินแค่ครึ่งเดียวอะ
คุณจะไม่ได้กิน
<laughs> หลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วความจริงก็เปิดเผย <laughs> กับมุมเดิมนะครับผมประตูบานเดิมนะครับเราไม่ได้ออกไปไหนนะครับ อีกสักพัก
จะว่าผมนั่งอย่างนั้นได้ผมเจ็บขาซื่อ
ตาก็จะได้ละ
ขาผมเจ็บขาซื่อ
ลักหนีไปเที่ยวแล้ว บ่ยอมรับความจริง มันก็ต้องโดนฟ้าลงโทษแหละ พวกที่โกหกดีๆอ่ะ
โอ้ยเขาบ่ได้ไปนะ เขาเป็นหยังเขานอนอยู่ห้องผู้เดียว
สมบ่ได้ไปคือสิถูกท่อด่าคาได้ขี่รถไกลๆนี่ก็ได้เนาะ
เครื่องดาดมันเป็นพอ
อ๋อ วันนั้นเป็นท่อวันนี้เป็นเคี่ยง
เครื่องไปวัดเบิ่งแล้วไปแทกเบิ่งแล้วพอดีเลย
พอดีกับ
พอดีครับจังหวะเขาเลย
หน้าเครื่องพอดี
เออ
เครื่องรถ
เครื่องรถมาใช่
มอไซค์ กำลังฟักนะครับทุกคน อันนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของนี่นะครับผม ยังไงก็ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราขอเตรียมของกันนะครับสักพักหนึ่ง สักพักใหญ่ๆหน่อยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้ว ต้องถ่าย เหมือนแหละ เกี่ยงแม่เหมือนแหละ ความถ่าย
กล้องแทบไม่ทันเลยเมื่อกี้ กินยาแล้ว นี่นะครับเขาก็ได้มาเลยนะครับเด้อทุกคนนี่ครับคนครับข้าวสารเขาก็ได้มาแล้วเขาจิมันหนึ่งกินกับ ลาบเขานะครับกำลังเตรียมตัวอยู่ตอนนี้
ฮะเอาแล้วบ่ โอ้บอกว่ากาวเลยเป็น
โอ้ไม่ได้กินง่ายดอกเขานี่ มาข้าจะมานั่งเรียนโทรศัพท์อยู่นี่เราก็กินมาที่นี่ กินทั้งเหล้าเรียนทั้งโทรศัพท์บ่ได้กินง่ายดอก
กับแกม
บ่วางมือให้กับเขาบ่ได้เลยนี่
เอ๊ะอีกสัก
บ่ล่ะ
เดี๋ยว
ก็อย่าว่าจังซั่นหลาย เฮ็ดให้กินแหน่ นี่นะครับเนื้อเขา ฟักเรียบร้อยแล้วนะครับเด้อนี่มุนๆเนี่ยเด้อ
ฟักไว้เรียบร้อยแล้วครับ อยู่นี่เฮ็ดลาบเหนียวแหมลาบเหนียว
อันนี้ก็ กำลังซอย ต้นหอมอยู่นี่โอ้เบิ่งท่าดู เอ้ยท่านั่ง มันเป็นซอยซ่า
บ่แม่นเก็บน้อง
กูสิบอกพ่อบอกแม่มึงว่ามึงสูบยามาอย่าซา นี่ครับ กับบรรยากาศนะครับที่กับเขาห้องมื้อนี้อันนี้กำลังซอยต้นหอม โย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  โยเฮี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 ยมันสิระเหย
มาดูเทีย
สิระเหย ว้า โบกเตะคอ
เมื่อสับ
เอา ซอยหอมไปเรื่อยๆ ฝาก ติดตามดูนะครับโอ้เอาละต้นหอมดีหัวหน้าเดี๋ยวอยู่ฟักหาสิแตกอย่างเดียวนี้ โอ้เออนี่ลืมบอกเขาเจ้าฟังเลยนี่ครับเครื่องในครับมันบ่ได้เบิดเด้อ มันเหลืออยู่
ตัว
มันสิเบิดตอนนี้แล้วนี่ จะเบิ่งมาเด้อนะสันจะเบิ่งมาเด้อนี่ จะถ่ายคลิปไปแล้วจะเบิ่งมาเด้อหน้าเด้อ
ไม่กันหรอกไว้กิน
ตับมันเสียไปใส่จะเบิ่งมาเด้อนี่
ไว้กินเด้อ
ข่อยถ่ายไปแล้วเด้อนี่ เบิ่งมาเด้อนะสันเด้อนี่นี่จะเบิ่งมานี่ นี่ เบิ่งมาเด้อจะเบิ่งมาเด้อนี่ จะเบิ่งมาเด้อนี่ รู้หนึ่ง เบิ่งไปเด้อ จะเบิ่งไปเด้อ เออข่อยบ่ค่อยได้กินเด้อ
เออบ่กิน
ความพี่คนหน่อยอยู่ ใส่ดีใส่ดีเขาบ่ได้เอาดีนั่นมา
ไอ้ผู้สาวผมเก่าเหรอครับ นี่ลงหรือปะ มันจะดีนะ
เวียนไปเนี่ย เวียนไปเนี่ยก็ดี
เขาก็ใส่ร้านมันแหง
ใส่ข้าวคั่วนะครับลาบได้บ่
อ่ะ
บ่มักว่ะ
มักบอก มักไว้ก็ได้บ่คั่นนี่ไหมคั่นใส่ซื่อๆไหม
คั่นไว้
คั่นใส่เครื่องซื่อ มันก็แซ่จังใส่ผัก
ว่าปานนั้นก็ลาบเด้อ
อีค่ายเครื่องเนี่ย
คายแล้วครับคือสิได้กิน
เขาก็
อันนี้ก็
เขาก็คั่นไว้ซื่อ
มาถ่ายบรรยากาศนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับให้ทุกคนเบิ่งนะครับว่า ว้าว ทุเรศจริงๆทุกคน
โคตรโส
เดี๋ยวเบิ่ง ลาบมาก่อน
โคตรโสโคโคตรโส
นี่ครับ โกโลโกโส
เป็นคนโกโลโกโส
เป็นคนโกสุมพิสัย ใส่ไปแล้วครับชูรสนะครับผมแล้วก็มีพริกชูรส
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว แล้วก็ ดีเทียมนะครับเราใช้ดีของแม่น้องพรนะครับผมทุกคน
ผู้สาวผู้สาว
ผู้สาว
ของผู้สาว
ถ้าดีนี่ต้องยี่ห้อนี้
ถ้าดีตรงยี่ห้อนี้ถ้าบ่ดียี่ห้อคือเฮา
ถ้าบ่ดี ยี่ห้อ
คือเฮา
คือเฮาเนี่ยเดี๋ยวใช้คำว่าเฮาบ่ได้เด้ คำว่าเราไม่ได้คำว่าเราไม่ได้
เขา
คือกูจะมาจังซี่ <laughs> ไม่ได้ถือผู้เดียวเนาะ
เออ
ใช้คำว่าเฮาเนาะโอ้ย ตำแก้วครับตำแก้ว นะครับ FC เบิ่งอยู่ฟังทางไหนเนี่ยเด้อครับเด้อ คอมเมนต์มาคุยกันเลยนะครับทุกคนครับ มาว่าแล้วก็ยก
บ่แล้วตาย
บ่หลายบ่ได้
อันนี้ขันเครื่องไว้ซื้อเลยครับ
เครื่องขั้นเครื่องขั้น
แย่อย่างเดียวมันมีเลือดจังหน่อย
เอาเลือกขอบ่ล่ะ
เอาดิดีเด้อ
เลือกขอมันดีแล้วพี่
มาน่ะคอมเมนต์มาแล้ว
มาแล้ว
หมุดที่ใส่
ไปตายซะเพิ่นว่าเอา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยอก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 
ดูที่ไปใส่เข้าไปเลยกูรำคาญ
อันนี้ก็ ใต้ขี้เราที่กับเขานะครับ เดี๋ยวเขากำลังเปิดช่อง YouTube เขาอยู่ นะครับฝากติดตามด้วยนะครับตอนนี้มีเพจแล้วนะครับไอ้เลตเตอร์ซอย
เล็กซอยซื้อ
ซื้อบ่กล่องละ10 บาท
5 บาทนะ
5 บาทไม่มีแล้ว
มีแต่6 บาทบ่
6 บาทก็บ่มีก็อยู่เขาโซ่ผลิตแล้ว
เนาะ
เสื้อนี่เขากินทุกมื้อนมนะ ขาดบ่ได้ เพื่อ
แม่นอยู่หรอกขาดบ่ได้อีหลี
บำรุงร่างกาย
ถึงงมงวดงมคน มันขึ้นเป็นยังมากกว่าขึ้นหมดฟังดูอ่านในแนวขึ้น
เขามาเบิ่งไอ้ก้อยเนื้อเขาครับก้อยเนื้อนะครับทุกคนครับ หลังจากที่เขาไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับหนึ่งวัน หนึ่งวันที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปเราไม่ลงคลิป
เพราะว่า
เราหายไปไหนมาไม่รู้
คนอื่นเขารู้หมด
ตารู้โลกรู้ นะครับขอเวลาพักผ่อนหนึ่งวันครับผมเบาหัวเบาสมองนะครับ คิดคอนเทนต์บ่ออกบ่แม่นคิดบ่ออกคอนเทนต์บ่ออกคิดเมนูบ่ออกเนาะ อิหยัง เพราะว่าประเดี๋ยวคุณวะ อยู่หม้องใดก็อยู่แต่หม้องเก่าๆเว้ยย้าน คนเบิ่งก็เจ้าเบื่อนะ
เป็นจังได๋เฮาบ่มีทางไปเพื่อเจ้า
เนาะเฮาบ่มีเวลาว่างพอเนาะ
เฮาบ่มีเวลาว่างพอ เฮ็ดงานมาเลิกงานมาเฮ็ดกับข้าว
ใช่ เราก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ต่างคนต่างมีภาระนะครับต้องไปหน้าที่ต้องไปนะครับ
ก็เลยบ่ค่อย แม่นครับแม่นผมลงไปผู้เดียวว่าน
ผมมีติดธุระนะครับเมื่อวาน นี่ครับก้อยเนื้อเขานะครับผม มีธุระเร่งด่วนก็เลยไม่ได้อยู่ถ่ายคลิปด้วยไง
ฟ้าวฟ้าว
รีบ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 
ฟ้าวไปใส่ ไปตายทางไหนบุ
เมื่อคืนนี่เจ้าก็เบิดหลายอยู่เนาะ
ฮะ ยังเมื่อไหร่
เมาบ่เมื่อคืนนี่
เมื่อเหลียเลยค่ะ
พะยาค่ะเอาชิมก่อนดีล่ะคนเฮ็ดก็ดิ
ซิมแล้ว
โอ้บ่เทื่อเจ้าใส่ยาผีก็สิบ่ตายก่อนบ่นี่ แบ่งให้กินคือๆดีเดี๋ยวนี้ รอดตายได้ นี่ครับเอ้ยก้อย
ก้อยเหนียวก้อยเหนียว เหนียวที่เขาไปแล้ว เห็นไหม ท่านไหนใส่ผักอ่ะ
นี่มันขมอ่ะ
ใช่คนที่สามารถคนนี้ก็ต้องขมแห้ง
เยอะไหมนะ เพิ่มเบ็ดเพิ่มเบ็ด เอาขมๆขึ้นอีกหน่อยนึง นี่ครับมื้อนี้เฮา ผมเป็นมือกล้องผมก็ สั่งพ่อครัวเฮ็ดอย่างเดียวเลย พ่อครัวบ่แม่นตัวของเจ้าของแล้วตอนนี้เริ่มเมาแล้ว ลิ้นเราบ่รับรสชาติแล้วตอนนี้นี่ ใส่เครื่องในแล้วนะครับ อาจจะมีส้นตีนบ้างนะครับทุกคน นี่ที่แหละครับผมช่องเลี้ยวๆครับ
อยากบอกยังกับว่า
อยากจะเฮ็ดยังจะเฮ็ดโอ้ยเมื่อยเด้
ไงเลยแหมหอมแดงกับเมด
เอาน้ำบ่ อะ
หอมแดงเมดบ่แม่น
หอมแดงนี่ดิ
เมดแล้ว
โอ้หอมน่ะก็ซื้อมาตั้งหลายดิ
หมดแล้ว
ภารกิจตามล่าหอมแดงนะครับทุกคน
ไม่มีแล้วครับ
จึงเขาขึ้นเช้าขึ้นมาเลยจึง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  จึงจึง
เหลือหน่อยเดียว ไป เดี๋ยวยังมากินตามตอนมันแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวยังมากินตามตอนมันแล้ว
บ่เอาบรรยากาศให้ทุกคนก็จะเบิ่งเลยยาวๆเลยมื้อนี้
เนี่ย
เออ
ไปนั่งข้างนอกดิ
อิหยังนั่งนอก
อ๋อเขาบ่ได้เฮ็ดเลยดิล่ะ ตัวอีกินเขา
เออก็คือบ่เฮ็ดตลาดนี่แหม
อ๋อหรือว่าคั่นเลย
เฮ็ด เออ
คั่นใส่ผักเลยดิ ฮะ
เออข้ามไปโลดก็ได้มันทุ่มแล้วมันบ่
ทุ่มแล้วบ่
กี่โมงแล้ว
6 โมงกว่า
ทุกคนครับรูขุมขนผมกว้างไหมครับ ถ้ามันกว้าง เข้าได้นะครับ นี่หาสปอนเซอร์อีกแล้ว เกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย บ่มีบ่
หมดแล้วเนี่ย 6 โมง
โอ
คั่นหน่อยได้ดิ
้ย ฮะ
คั่นหน่อยก็บ่เป็นหยังดอกมันบ่คืออันนั้น มันบ่คือลาบอันนั้นเด้
เออ
มันบ่คือลาบไอ้ลาบใส่เลือดมันสิดำ แต่อันนี้บ่ดำ คั่นรสเนาะ
ตีนกับหมอเขาพอดีเลย
ปวดขาเนาะ
สี หลาย
ขี้หลายเท่ล่ะบ่คือคนละคนดอก
บอกแน่ว่าอย่าไปหลายเจ้าก็เด้
อะอย่า
เอ้า
อย่า
นี่ครับเขาคือต้า ต้ายังไงจนแนะนำตัวไป
ฮะ ขี้เหล้ายังเปี่ยม
ที่เราเฮ็ดกับแก้มครับ จู่ซื้อโจมันยาววะ
เอาขี้เหล้าไหม
ต้าขี้เราเฮ็ดกับแก้ม ต้าขี้เรามันก็ดูบ่ดี
ใส่กับแก้ม ใส่กับเขาใส่กับแก้ม
เอางี้สามคำพี่
เล็กแต่ซอย
สามคำ บ่อู้ยบ่ดี เอ๊ะแต่ซอยมันแบบเบิ่งมันเบิ่งมาแล้วมันเป็นงุมยิ้มไปอะ
เอา ยุ่ง
จังซี่เลย เขาบีบเลยเขากดดันอย่างเดียวเลย ต้าชอบหลีอย่างนี้
ฮะ
ต้าชอบหลี
โอ้ยอย่าขวางนะมึงอย่ามัน
พี่จับมือเลย
บ่เอาจับบ่เดียวบ่เดียวบ่เดียว
ดิวเลยชื่อนี่ ต้าชอบหลีครับทุกคนแฮชแท็กมาเลยแฮชแท็กมาเลยคอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มา ต้าชอบหลี เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้ฟังเลยต้าชอบหลีนี่มาจากประวัตินี่มาจากเมืองไหนเนี่ย นี่มีที่มาที่ไปด้วยพี่
ก็จะกลัวละ
เอา จังหวะนี้พี่ต้องมาแล้ว
เคยมาจากขวางเนาะ
บ่ต้าชอบหลี หลีไฟลงหลีไฟหน่อยหนู ไม่เปิดดีกว่า <laughs> โอ้เอียงเนี่ยเจ้าเฮ็ดอย่างนี้
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
โอ้ผมมันเห็นของเฮียน้อย
เดี๋ยวแล้ว เรียบร้อยครับผม
เช่นเลย
เสร็จตามภารกิจ
ก้อย มาเบิ่งเด้อพ่อเฒ่าเจ้าเบิ่งไว้เด้อนี่
แซ่บ
เบิดปี
มันแซ่บอีหลีเท่นี่
เฮ็ดเองซิมเองแซ่บเบิดปี
แซ่บหมดปี กะท่านมาแซ่บมันเจ้าอีเฮ็ดอีกบ่
เอาซิมเบิ่ง
มันสิเฮีย
เอา เดี๋ยวจะลองใส่ลิ้น เบิ่งไปเด้อพ่อเฒ่าเด้อ ลูกสาวเจ้าสิถือยังไง อี ต้องไปหาพ่อเฒ่าเป็นเจ้าของโรงเหล้าว่าจั่งคือเจ้า เป็นบัดที่นี่ไปตีแต่ไก่ยามมื้อแลงมากินแต่เหล้า เบ้อ
เหมือนสำนั่นล่ะ
เว้ย ดูพุ่นน่ะ แต่กับข้าวแต่กับแกล้มเด้อครับทุกคนเลย
ไป
ก็แล้วเลยแหละ ไม่รู้ว่าจะเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มนะครับเพราะว่า เรายังไม่ได้ชิมเราไม่ได้กินเลยตอนนี้ ชิมกันครับทุกคน ตำจอกครับตำจอก
มาแล้วกู ผมเห็น
เบียร์ขวดเดียวตำจอกกันครับ กับบรรยากาศนะครับ นี่กับข้าวของผมมื้อนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่ากับข้าวหรือยังไง ค่อยว่ากันนะครับ ยังไงก่อนอื่นก็อย่าลืมกดฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นเมนูอีหยังนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ จักหน่อย
อิหยังก่อนนะ
ตาซอย
ฮะ บ่เอาชื่อบางอย่างนี่แหม
ชื่ออีหยัง ต้าชอบหลี
ต้าชอบหลี
หลีไฟ
ต้าชอบหลีนะครับทุกคน
งัวต้าหน้าหม้อเนี่ย
ฮะ
ต้าหน้าหม้อเนี่ย
เอาพูดเองนะ